I know I wanna, could you be the one? Good, good.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ก็ จะมาทำการจัดกิจกรรมแจกแพ็คไอคอน1แพ็คนะครับ โดยมีไอคอน ต่อไปนี้ครับเป็นแพ็คไอคอนที่ ให้ซื้อนะครับ มีโรนัลโด เมสซี่ แรชฟอร์ดนะครับ เงื่อนไขนิดเดียวง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่กดไลค์กดติดตาม แล้ว แคปหน้าจอว่าดูคลิปนี้อยู่ แล้วเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ให้ไปทายกิจกรรมทาง Facebook ได้เลยนะครับ เพียงทายเลขท้าย2ตัวประจำวันที่1เดือน4 2564นะครับ ทายถูกรับไปเลยครับแพ็คไอคอนิก มูลค่า479 บาท ทายได้ เพียงคนละ1ครั้งนะครับ ทายเกินแล้ว ถูกคือว่าผิดกติกานะครับ ปิดให้ทายวันที่1เดือน4 2564นะครับเวลา 12 นาฬิกาครับ ประกาศผล 18 นาฬิกาทาง Facebook เพจ AST Channel นะครับ ขอให้ท่านคือผู้โชคดีนะครับ ผู้ที่ ได้รับรางวัลต้องเติมแพ็คไอคอนนะครับ ไม่งั้นคุณหมดสิทธิ์ในกิจกรรมต่อๆไปนะครับ ก็ ส่งท้ายด้วยนี้ ID นี้ครับคือ ถ้า ครบ 1,000 ซับอะไรครับ แจกเลยครับ ID นี้ครับ ก็มี ประมาณนี้ครับ แจกให้ฟรีนะครับครบเมื่อไหร่แจกเลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ